อุ้ยกับใครก่อนดีกว่า ยังไม่คิดเลยค่ะ แต่ละคนก็มีแบบไทม์ไลน์ของที่เหมาะของแต่ละคนเลยอย่างเงี้ยค่ะซีต้าว่ามันไม่ได้แบบพูดออกมาเป็นคำได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เป็นแบบหลาย ๆ อย่างที่มันจะต้องลงตัวในหลาย ๆ ด้าน
อย่างนี้แบบตั้งใจฟังมากเลยแต้ว
ใช่
โอ้ยังไง
คู่
เธออินไหมเธออินไหม
อินไหมล่ะ
เออ
อินกันไหมล่ะ
แต่เขาอินไหมเรายังอินเลย
ใช่อินอินอินแล้วก็รู้สึกว่าแบบน่ารักอ่ะแล้วเขาดูแบบเป็นกำลังใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยยิ่งตอนไปถ่ายแบบคือแบบโอ๊ยทำไมมันร้อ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 นๆที่ตานิดๆอะไรอย่างงี้ใช่
เออมัน inspire สำหรับงานเราไหมคะคิดเผื่อเผื่อไว้ว่าเอ้ยงานฉันจะยังไง
ค่ะ ยังไม่ยังไม่คิดเลยค่ะก็เท่าที่ฟังแล้วก็รู้สึกแบบโอ้โหมัน detail เยอะมากเลยแต่แต่ว่าถ้าแบบวันถ้าเรามีความรักอะอะไรมันก็จะแบบทำให้ทุกอย่างแบบ มีแรงสู้แน่นอน
เออ
อยากจะจัดต่างประเทศหรือที่ไทยดีคะ
อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยกับใครก่อนดีกว่า
อ่ะแสดงว่ามีคุยกันเหรอคะทุกคน
ไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มียังไม่ได้คุยอะไรค่ะใช่ค่ะ
เออ
เหมือนหลายคนก็อยากเห็นไงว่างานแต้วเป็นยังไง
อะไรนะ
เออ
อะไรนะ
อยากหลายคนก็อยากเห็นงานของแต้วแล้ว
รักงานของแต้วจะเป็นยังไง
เออ นั่นนะสิแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูค่ะ
อื
ค่ะ
ม
เวลาสมมติเพื่อนแต่งงานอะไรเงี้ยมันมี moment ที่มันว่าเอ้ยแบบหรือว่าเราก็ถึงเวลาเราแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมีคิดบ้างไหม
ก็ไม่นะเรารู้สึกว่าแต่ละคนก็มีแบบไทม์ไลน์ของที่เหมาะของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงอะหนู
ตอนนี้มันก็เป็นในเรื่องของการแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปก่อนใช่ค่ะ
งานเลยงานอย่างเดียว
ก็งานแล้วก็ใช้ชีวิตแหละแต่ว่ามันก็แบบแบบไม่ได้ไม่ได้แบบไปโฟกัสที่ว่าแบบเมื่อไหร่หรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่าสุดใหญ่สุดท้ายมันก็ต้องปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติของมันเนาะใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือแบบ happy ดี
happy ดีค่ะ
แต่เหมือนหลายคนก็สังเกตว่าพักหลังแต้วไม่ค่อยลงรูปคู่อะไรเท่าไหร่
ก็ลงบ้างนะคะอย่างเนี่ยก็มีตั้งใจจะลงอยู่แต่ว่ายังยังไม่ได้มีโอกาส <laughs> ตั้งใจจะลงอยู่บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงเดี๋ยวลงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ตั้งใจจะ เออเออ
เหมือนที่ผ่านมาอาจจะแบบเห็นแบบทีๆไงแต่แบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็น
ค่ะ อ๋อก็อย่างที่บอกอาจจะแบบเหมือนเราก็ค่อนข้างมีเนี่ยงานหลายอย่างที่ต้องโฟกัสด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เจอกันบ่อยไหมคะ
บ่อยนะคะก็
แต่แค่อาจจะไม่ได้แบบลงรูป
ใช่ อ่ะอาจจะไม่ได้ลงแบบว่ารูปใน ไอ จี แต่ก็มีใน story บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ยังอยู่ยังมีอยู่ยังมีใครเห็นอยู่
มีอยู มีอ่ยู่มีอยู่ค่ะ
ยังหวานเหมือนเดิมว่างั้นเถอะ
ก็ ก็หวานอยู่ค่ะ
เออ
ไม่อยากจะพูดขนาดนั้น
สามปีแล้วก็ยังคลั่งรักกันเหมือนเดิม
ก็ดีค่ะก็ดีค่ะ
เออ
ของแต้วยังยังต้องรออะไรให้แบบความพร้อมอะไร อะไรที่ติดอยู่สำหรับเราแบบว่าอยากจะจัดงาน
เออ ไม่รู้สิแต่ว่ามันไม่ได้แบบพูดออกมาเป็นคำได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เป็นแบบหลายๆอย่างที่มันจะต้องลงตัวในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือทั้งของเราและของเขาหรือว่าของเขาของเรา
ก็ทั้งคู่แหละแต่ว่าใช่ค่ะ
แต่ว่าความพร้อมมีจริงเพราะบางคนบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องพร้อมอาจจะไม่มีจริงก็ได้แบบแค่รอเรา
เออมันอยู่ที่เรา
ยังไม่แบบไม่ได้ไม่ได้ลองหรือเปล่า
อืมมันแต่ว่ามันเหมือนแบบเป็นอะไรที่เราไม่ได้ control ได้ขนาดนั้นนะมันต้องหลายๆองค์ประกอบอย่างที่ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบ แบบถึงเราจะพร้อมหรืออะไรยังไงมันก็ไม่ไม่ใช่แค่แบบปัจจัยเดียวเนาะมันก็ต้องไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ว่ารอให้พี่ๆเขาแต่งก่อนอะไรอย่างงี้
ไม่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 
ไม่เกี่ยวใครก่อนก็ได้แต่อยู่ที่
อ่า
ค่ะ
อยู่ที่เรา
เรา
ใช่ค่ะอยู่ที่ความลงตัว
อ๋อ รอไปก่อน
รอรอไปก่อนไม่ไม่ได้รอก็ใช้ชีวิตค่ะไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
โอเค
โอเค